สูงหลายชั้นอยู่คนเดียว มีความสุขมาก เวลา ขึ้นเขาเวลาเข้าคอนโดเขาจะเข้าประตูนี้ขอทำประตูแป๊บหนึ่ง แปลกมากที่เขาทำประตูเดียวแต่คอนโดเขาใหญ่มากนะคะมีประตูอยู่ชั้นล่าง1ประตู และมีหน้าต่าง1หน้าต่าง เวลาเขาขึ้นไปบนสุดชั้นบนสุดมองลงมาเขาจะเห็นลำธารไหลลินใสมากเพราะบ้านเขาคอนโดเขาอยู่ชายน้ำเห็นปลาว่าย น่ารักมากเลยเห็นกุ้งเห็นหอยปูปลาเต็มไปหมดมองไปไกลๆก็จะเห็นภูเขาเขียวชอุ่มตกเย็นก็จะมีเจ้าแกะแวะ มากินหญ้าที่เชิงเขา แต่ถ้ามองขึ้นไปจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นลงมาก็มีพระอาทิตย์ตกกลางคืนก็เห็นดวงจันทร์และดวงดาวชัดเจนกว่าใครๆเลยบ้านเขาอยู่ทำเลดีมาก เขาจึงอยู่อย่างมีความสุข แต่ด้วยความที่เขาเป็นชายขี้เบื่อ เขาจึงเบื่อ ว่าอยู่คอนโดสี่เหลี่ยมเนี่ยไม่ดีเลยอยู่ตรงนี้ก็เบื่อละอยากไปอยู่ฝั่งนู้นจังเลย เขาก็เลยพับเอาคอนโดของเขาลงครึ่งหนึ่งชริง พับแบบครึ่งหนึ่งพอดีเลยพับซะจนเห็นครึ่งเส้นแบ่งครึ่งเลย แล้วเขาก็เลยต้องสร้างหน้าต่างไว้อีกข้างหนึ่งเพื่อที่ว่าจะได้มองเห็นด้วย นะคะ วันไหนเบื่อก็ไปอยู่ข้างซ้าย มองหน้าต่างข้างซ้ายวันไหนเบื่อก็กลับมาข้างขวาเป็นอยู่อย่างนี้เวลาจะลงข้างล่างก็ลงประตูเดียวเดิมไม่เปลี่ยน จนกระทั่งวันหนึ่งเขาเริ่มเบื่อ โอ้ คอนโดของฉันนะมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมมันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลยอยากให้มี หลังคาเหมือนกับบ้านของชาวบ้านไกลๆนู่นจังเลย เขาก็เลยยุบเอาหลังคาเรียบๆของเขาเนี่ยให้กลายเป็นหลังคาหน้าจั่ว โดยพับเอาหลังคาลงมา พับตรงเส้นแบ่งครึ่งพอดีเลยอ่ะ ฝั่งซ้ายพับครึ่งหนึ่งก็แล้วกันนะ ฝั่งขวาพับอีกครึ่งหนึ่งให้พอดีกันเท่ากันจะได้ไม่ทะเลาะกัน ไม่ต้องทะเลาะกันนะ โอ้โห พอพับหลังคาลงมาเสร็จแล้วเหมือนบ้านเลย มีหลังคา มีประตูแต่บ้านหลังนี้มีหลายชั้นนะคะต้องเดินลงเดินขึ้นเขาอยู่ในบ้านหลังนี้อย่างมีความสุข แต่อยู่ได้2 วันก็เบื่อ โอ้ยเบื่อจังเลยหลังคาเนี่ยมันจะจิ้มพุงนกอยู่แล้วเวลานกบินผ่านนะก็จะจิ้มพุงนกแล้วมันก็เหมือนบ้านนู้นน่ะไม่สวยเลยไม่ชอบไม่ชอบเอาหลังคากลับคืนเหมือนเดิมดีกว่า เขาก็เลยต้องยุบเอาหลังคาลงข้างล่าง ยุบเอาซะลงเกือบถึงประตูเลยนะ นี่แน่ฉันไม่ชอบเธอแล้วหลังคามันแหลมเกินไปฉันอยากให้เป็นเรียบๆเหมือนเดิมดูสิเอาหลังคาจิ้มลงไปเกือบถึงประตูละ อุ้ย เหมือนซองจดหมายเลยบ้านของเรา ดีจังเลยดีจังเลยไม่เหมือนใครอยู่อย่างมีความสุข แต่อยู่ได้2 วันก็ เบื่อ ไม่ชอบเลยต้องขึ้นต้องลงต้องขึ้นต้องลงมันเหนื่อยนะเนี่ยทำให้เป็นบ้านชั้นเดียวดีกว่า เขาก็เลยต้องยุบหลังคาลงไปอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้นะยุบยากมากเลยมันแข็งมาก ยุบมาให้ตรงกับเส้นที่แบ่งคอนโดไว้พอดีเลยจะได้เท่ากันบ้านก็ไม่ทะเลาะกันไม่ต้องบอกว่าเธอมากกว่าฉันมากกว่าแน่แน่ นี่ได้เป็นหลังคาและบ้านชั้นเดียวแต่คราวนี้นะเขาได้ชายคามาด้วยที่ชายคาแหลมๆแบบนี้ เขาตั้งใจไว้ว่าถ้ามีนกกระจอกบินมาเขาจะให้นกกระจอกเข้าไปอยู่ในนี้เขาก็เลยพับชายคาของเขาเก็บไว้ใกล้ๆกับหลังคาเขา แบบนี้เลยนะคะเห็นไหมเนี่ยเวลานกมาจิ๊บจิ๊บก็มาอยู่บ้านเขาเขาก็จะมีเพื่อนบ้านเป็นนกกระจอกตัวหนึ่ง มีความสุขที่สุดไม่ต้องขึ้นไม่ต้องลงกินข้าวดูทีวีแล้วก็นอนกินข้าวดูทีวีแล้วก็นอนดีจะตายไปเนาะ แต่ อยู่ได้2 วันก็ เบื่อ เบื่อจังเบื่อบ้านเบื่อคอนโด เบื่อหลายๆชั้นชั้นเดียวก็ไม่ชอบ ทำยังไงดีล่ะอ๋อไม่เอาบ้านละจะยุบบ้านให้กลายเป็นเต็นท์เต็นท์เนี่ยเวลาคนไปปิกนิกเวลาคนไปเที่ยวเขาก็จะอยู่เต็นท์กันกางเต็นท์ออกมาได้หุบเต็นท์พับเต็นท์ใส่ถุงกลับบ้านได้ เขาพับบ้านของเขาลงมาแบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บ เท่ากันเป๊ะเลยมันกลายเป็นเต็นท์เหมือนกับกระโจมอินเดียนแดงเลยนะตอนกลางคืนก็โผล่หน้าออกมาตรงประตูเล็กๆนี้แล้วก็มองดวงจันทร์ดูน้ำค้างเย็นสบายอบอุ่นอยู่ในเต็นท์ของเขามีความสุขที่สุดเลย แต่อยู่ได้2 วันก็เบื่อ เบื่อเต็นท์เบื่อบ้านเบื่อตึก เบื่อโลกเบื่อคนเบื่อทุกอย่างเลยไม่เอาดีกว่าไปอยู่บนนู้นดีกว่าอวกาศดีกว่า เขาก็เลยพับเต็นท์ของเขา ชึงถอยหลังลงมา พับให้แบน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 แล้วก็ขึ้นไปนั่งซึ่งมันกลายเป็น จรวดไปนั่นเองว่าแล้วเขาก็บินออกไปนอกโลกทันที ฟิว หายเบื่อทันทีเลยเพราะว่าไปอยู่นอกโลกแล้ว นิทานเรื่องชายขี้เบื่อจบแล้วตบมือจ้า ขอเสียงตบมือ โอเครู้จักตบมือด้วยน่ารักมากเอาละเดี๋ยวเราจะทำจรวดของชายขี้เบื่อกันนะคะแล้วเราจะมาแข่งจรวดกันดีไหม วันนี้มีบางตอนที่มันจะแบบยากคุณครูอนุญาตให้คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ใกล้ๆทำรอยทำเป็นรอยให้ได้แล้วเด็กๆต้องพยายามทำเองนะคะอย่าให้คุณพ่อคุณแม่ทำทั้งหมดนะเดี๋ยวไม่เก่ง พร้อมไหมอ้าวคุณครูบีบอกไปแล้วใช่ไหมว่าให้เตรียมกระดาษ2แผ่น เอามาเลยใครใช้กระดาษรีไซเคิลจะยิ่งดีมากนะคะเพราะว่ามันจะประหยัดกระดาษนะคะกระดาษที่เขียนแล้ววาดแล้ววิ่งไปเอามาได้เลยนะกระดาษขาวๆเก็บไว้ทำศิลปะกับครูปอนครูบีได้เนาะอ่ะเชิญค่ะหยิบมาเลยอุ้ยมีคนทำเก่งแล้วอ่ะอย่าถือแบบนี้เวลาทำบนโต๊ะค่ะทำบนโต๊ะคุณครูจุ๋มถือเพราะว่าอะไรเพราะว่าให้เด็กเห็นใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวครูจุ๋มจะทำบนโต๊ะนะ ขอปรับกล้องนะคะ เด็กๆวางกระดาษไว้บนโต๊ะเลย ตึ๊ด จะเห็นไหมนะเนี่ยเอาละคุณครูจะพยายามให้เห็นก็แล้วกันนะโอเค เอาละ จากคอนโดใช่ไหม เด็กๆใช่เก่งมากค่ะชายขี้เบื่อพับคอนโด ให้มุมสวัสดีกันแบบนี้ไม่สวัสดีนะคะไม่สวัสดีเห็นไหมคะมุมไม่เท่ากันสวัสดีต้องให้เท่ากันพอดีแบบนี้แบบนี้เลยนะคะอ่ะให้มุมสวัสดีกัน เอามือรีดให้เรียบ มุมนี้ก็ต้องสวัสดีกันด้วยนะเด็กๆต้องใช้มือสองมือช่วยกันนะคะมันถึงจะยอมไปกับเรานะไม่งั้นมันจะยาก เห็นไหมคอนโดของชายขี้เบื่อกลายเป็นสองข้างแล้ว ลองทำเองนะช่วงนี้ทำเองเนาะใครทำเองได้โชว์คุณครูเลยนะคะเดี๋ยวช่วงยากๆค่อยให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยอ่ะค่ะเสร็จแล้ว2 วันเบื่อทำหลังคาดีกว่าให้เหมือนเพื่อนบ้านครับที่คุณแม่ขาคุณแม่อยู่ใกล้ๆพับเป็นรอยให้ก็ได้นะคะแล้วให้น้องลองพับเองจะได้กล้ามเนื้อนิ้วมือแข็งแรง แบบนี้เลยค่ะลูกแนวแนว เป็นคอนโด ไม่ต้องวาดประตูเนาะประตูมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะอ่ะตรงนี้ สามเหมือนสามเหลี่ยมเป็นหน้าจั่วเลยเป็นหลังคาหน้าจั่ว อยู่ได้2 วันเบื่อ เห็นหรือยังคะเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะ ใครได้หลังคาแล้ววางกับโต๊ะนะคะวางกับโต๊ะ ชายขี้เบื่อแป๊บเดียวก็เบื่อละเขาก็เลยพับเอาหลังคาลงไป ให้แหลมแหลมเนี่ยเห็นไหมแหลมแหลมเนี่ยตรงกับเส้นนะคะ ตรงกับเส้นที่เด็กๆทำเอาไว้ เห็นไหมเอ่ยใครสังเกตเห็นก่อนเพื่อน เก่งมาก แล้วก็ทำต่ำๆเลยให้ถึงประตูชั้นล่างเลย เช่นนี้ สักครู่หนึ่งคุณถึงจะรอนะ โอ้โหบ้านนั้นคุณพ่อช่วยแน่นอนเลยน่ารักมากค่ะช่วยกันนะคะอย่าให้คุณแม่ทำล้วนๆนะเดี๋ยวเราทำไม่เป็นเนาะ เอาละจะเบื่อกันหรือยังเห็นไหมเหมือนอะไรเอ่ยเหมือนซองจดหมายนะเนี่ยเหมือนซองจดหมายเลยนะ เบื่อเก่งมากค่ะลูก2 วันเบื่อ มีบางคนเอากระดาษที่ระบายสีแล้วมาใช้ด้วยเก่งมากค่ะลูกน่ารักมาก ก็ ทำให้เป็นหลังคาเป็นบ้านชั้นเดียวอีกครั้งหนึ่งตอนนี้อนุญาตให้ผู้ปกครองช่วยเพราะว่าแข็งมาก มันแข็งนะคะแต่เด็กบางคนมือแข็งแรงก็โชว์คุณครูเลยนะว่าหนูกล้ามเนื้อหนูมือแข็งแรงค่ะเพราะว่าปั้นดินน้ำมันเยอะมากค่ะคุณครู แทนแทนบ้านชั้นเดียวหลังคาหน้าจั่วและมีนี่ด้วยนี่ที่ให้นกกระจอกอยู่นี่เห็นไหม เป็นชายคาเดี๋ยวเราจะพับมันขึ้นไปนะคะพับมันขึ้นไป ให้แหลมแหลมตรงกับเส้นพอดี1 2 3พับได้ไหม พับได้ไหมคะ
ของฟุ้ง
ได้ไหมคะลูก
รถจุ๋มของฟุ้งเสร็จแล้วครับ
โอ้โหเสร็จเร็วถ้าอย่างนั้นพุงรอเพื่อนก่อนนะคะแป๊บหนึ่งนะลูกนะคนอื่นๆเร็วเร็วเร็วมีคนเสร็จแล้วนะเอามือรีดให้เรียบก่อนจ้าถ้ารีดเรียบนะคะคมเขาเรียกว่ากระดาษมันคมจรวดของหนูจะเก่งนะถ้าใครไม่คมจรวดจะไม่วิ่งเร็วๆเลยนะ เอาละอยู่ได้2 วัน เดี๋ยวนะคะมีบางคนยังเป็นกระดาษสี่เหลี่ยมอยู่เลยขอดูแป๊บนึงเอาพี่ปุงไปฝึกซ้อมเอาก่อนนะคะส่วนคนอื่นๆครูจุ๋มไปต่อเลยนะ เก่งมากเก่งมากได้ละเป็นเต็นท์ไม่อยากอยู่บ้านละอยู่เต็นท์ดีกว่า พับบ้านข้างนี้นะคะบ้านอย่างนี้นะคะพับลงมา ให้ตรงเส้นพอดี นะคะให้ตรงเส้นพอดีนะอันนี้เห็นทีจะต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยละมั้งมันจะแข็งค่ะลูกมันจะแข็งพอคุณพ่อคุณแม่ทำเป็นรอยแบบนี้ให้แล้วเด็กๆก็มากดเองนะคะฝึกมือนะคะลูก สองข้างเลย อยู่เต็นท์ก็สนุกดีนะได้ฟังเสียงจิ้งหรีดได้ดูน้ำค้างได้ดูดวงจันทร์ในเต็นท์อบอุ่น สำเร็จไหม เก็บโหบางคนเป็นจรวดแล้วจะเบื่อไปถึงไหนน่ะ อยู่2 วันเบื่อเต็นท์อ้าวพับครึ่งถอยหลังมา แล้วก็กดให้เรียบนะคะถ้าไม่เรียบเห็นไหมคะมันจะงอแบบนี้เลยนะต้องทำให้เรียบเรียบ เอาละใครได้จรวดแล้วมั่ง ว้ายครูบีได้แล้วครูปอนสงสัยครูปอนไปไม่รู้นะคุณครูฝึกสอนได้ไหมคะคุณครูฝึกสอน โอเคทุกคนลุกขึ้นเลยทุกคนลุกขึ้นเลยคุณครูไม่ต้องคุณครูขว้างอยู่ที่นะคะทุกคนลุกขึ้นไปทดสอบจรวดของเราลูก ไปทดสอบดูซิว่าจะ ว่าจรวดของเราไปไกลแค่ไหนเดี๋ยวคุณครูจุ๋มจะขอวัดระยะทางด้วยนะว่าจรวดมันไปไกลแค่ไหนนะอ่ะขว้างเลยสุดแขนเลยลูกสุดแขนเลย น้องปูกี่รอบแล้วครับ แรงๆลูก1 2ฮึบนั่น ดีมากเอาละระหว่างรอนะคะระหว่างรอเด็กๆทดสอบนะคะคุณพ่อคุณแม่เตรียมของตัวเองไว้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะแข่งกับลูกของเรานะ เด็กๆลองดูนะทีนี้ครูจุ๋มจะถามแล้วนะ ใครขว้างได้ไกลแค่ไหนลองก้าวเดินดูสมมุติจรวดไปตกตรงนี้ปุ๊บตกแบบนี้นะคะเด็กๆลองก้าวเดิน1 2 3 4 5ได้5ก้าวแปลว่าไกล1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อุ้ยอันนี้ไกลมากลองเดินสิคว้างไปแล้วเดินดูว่าจะได้กี่ก้าวแล้วบอกคุณครูทีละคนเลยนะคว้างไปเด็กคว้างเองนะสุดๆเลยนะแล้วก็ก้าวไปดู สำเร็จไหมคะใครก้าวได้แล้วรายงานตัวด้วยจ้า คว้างเลยลองเดินก้าวเดินด้วยค่ะลูกจะได้ฝึกนับเลขนะคะนับก้าวของตัวเอง มีไหมมีไหมมีคนอยากจะบอกไหมว่าได้กี่ก้าว มีไหมคะระวังพัดลมพัดลมจะทำให้จรวดแอว
เดี๋ยวก่อนบอกครูที่กี่เก้า
19
19 ค่ะ
กี่ก้าวคะ
10พูดใหม่สิลูก
19
19เหรอคะน้องอะไรลูกขอบันทึกไว้หน่อยค่ะ
19 มินาค่ะ บอกมินาสิ บอกชื่อคุณครูสิคะ
บาย
บอกชื่อสิ
บอกชื่อสิคะ
มาใกล้ๆก่อนมาใกล้
หนูชื่ออะไรคะ ชื่อมินาค่ะ
ค่ะ19เหรอคะคุณแม่ขา
ค่ะ 19
เยอะจังเลย โอ้โห
เก้าเล็กๆ
งั้นก็ลองมีใครจะทำลายสถิติไหมคะขอมันก็ต้องเป็น 11 12 9เลย
ตาค่ะ
นะ
มินตารอแป๊บนึงนะลูก น้องเกลค่ะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะคุณ
1 2
คะ
3 4 5 6 7
แล้วรอก้าวเดินดูหรือเปล่า
6 7 8 9 10 11
กี่ก้าวลูก
อ่ะเอาใหม่
ครับแล้วก็ได้ 7
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปนับใหม่ไม่นับนิ้วให้ไปนับขาตัวเองลูกไปเดินนับขาตัวเอง
<chuckles> อ่าโอเคต่อไปมินตานะ
คว้างจรวดไปแล้วเดินก้าวนับขาตัวเองนะวันนี้ไม่มีการนับนิ้วนะคะ แล้วยังไงคะลูกคนสวยสุด
มิน
ก้าวหรือยัง
มินตาได้กี่ก้าวลูก
น้องพราวได้กี่ก้าวลูก
3 9 ค่ะ
โอ๊ย
คุณครูเรียกว่าได้9แล้วครับ7ค่ะ
เก้าสามเก้า
มินตาได้กี่ก้าว
ครับ
เด็กๆรอเดี๋ยวทีละคนนะลูกทีละคนนะทีละคนใจเย็นๆนะน้องมินตาลูก
7 9ค่ะ
7 9
เก้าเหรอคะอ้าว7 9อ้าว
อ่ะ
ตะกี้มีอายังเยอะกว่าใครอยู่นะคะยังไม่มีใครทำลายสถิติได้เลยมีอีกไหมคะมี
เดลต้าค่ะลูก
ได้ไหมลูก น้องหลุดไหมคะ
แล้วได้ยินแล้วผม
น้องหลุด
เอาต้าเราเร็วต้าได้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  ต้าได้7 9ค่ะต้าได้7 9
เสียงไกลจังครับใกล้ๆหน่อยลูก
7 9
7 9
7 9 ใช่ไหมลูกโอเคต่อไปน้องพาวค่ะ น้องพาวเปิดไมค์ค่ะได้กี่ก้าวลูก
ไม่ได้คะขากี่ก้าวคะลูก ได้กี่ก้าว
เลย7 9 1 9 1
7 9 นับเองจริงเหรอนับเองเหรอคะ
เอาดูตอบดีๆ 19
3 9 1 9 3 9 1
เอาดีๆ19ค่ะ
10 9 1
ไหนลองเดินก้าวให้คุณครูดูได้ไหมอะตอนนี้กล้องมองเห็นไปถึงนู่นเลยลองก้าวเดินให้คุณครูดูหน่อยซิคว้างจรวดแล้วเดินให้คุณครูดูหน่อยเร็ว
เก้าไป พาว ไปกัน
เพื่อนๆดูนะเพื่อนๆดูนะนี่เขาขว้างจรวดแล้วเขาจะก้าวไปถึงจรวดนะปิ้วไปเลย นับช้าๆอย่าวิ่ง เฮ้ยเลยไม่ได้นับก้าวเลย
อืมโอเค
ได้ไหมคะนับก้าวไม่ทัน
10 9
เอาค่ะ เอามีค่าได้เหรอลูก
อืม
9ค่ะ
โอเค
ค่ะแล้วค่ะเห็นตอนวิ่งแล้วค่ะ
<chuckles> ต่อไปเดลต้าไม่ใช่เดลต้าน้องแชปเปอร์ลูก
ยังมีคนยังรายงานก้าวอยู่นะคะ
แชปเปอร์ค่ะ แชปเปอร์ได้กี่ก้าวลูกบอกคุณครูครับ เปิดไมค์ด้วยลูก เปิดไมค์ด้วยค่ะ
ครูครับเมื่อกี้คุณครูไม่สนใจแชปเปอร์เลยเมื่อกี้
ครับ สนใจครับสนใจรอทีละรับตามคิวลูกสนใจครูมองอยู่
เมื่อกี้แชปเปอร์พุ่งไปนู่นไกลๆ
อ่ะแล้วจะไปได้กี่ก้าว เอาเลยเอาโชว์ครูเอาโชว์ครูครูจะดูเลยโชว์ครูเร็ว
ปิ้ว
ว่างเลย
นับที่นับที่นับก็ดิ
เออเอาไปเก็บมา
ก็พูดแบบน้องพาว
นับ
กี่ก้าวล่ะ
ได้เท่าไหร่
นับหรือเปล่าชิปเปอร์
ได้
ได้เท่าไหร่อ่ะ
ได้
นับหรือเปล่า
ก็บอกอยู่ที่ได้กี่เก้า
49ครับ
เก้า เหมือนไม่นับเลยเหมือนวิ่งเลยเอาใหม่ค่ะครูบีเอาละคราวนี้ไม่นับก้าวแล้วนะคราวนี้จะให้ขว้างแข่งกับคุณพ่อหรือคุณแม่หรือคุณย่าคุณตาคุณยายก็ได้นะ
โอ
อ่ะดูซิว่าคุณพ่อคุณแม่ของเรามีจรวดไหมขว้างแข่งให้ครูดูเลย แม่หรือลูกจะชนะ พ่อหรือลูกจะชนะอ้าวหน้าบ้านนี้มาแล้วค่ะคุณครูบีบ้านนี้มาแล้วบ้านนี้มาแล้วแม่เสื้อดำ
ไหนคะ
อย่าเพิ่งทำแม่ขาขอนับด้วยค่ะขอนับ1
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
2 3ก่อนค่ะ
ปลาใหม่ดิ ปลาใหม่
เด็ก
ไม่ได้
ไหนคะบ้านไหนเอ่ย
บ้านน้องอะไร
ขวาครับ
แม่เสื้อดำคุณแม่น้องอะไร
ปิดไมค์ลูก
เมื่อกี้
อ๋อนี่เหรอคะนี่เหรอคะ
เนี่ยค่ะบ้านเนี่ยค่ะ
โอเคพาคินเอาใหม่เอาใหม่ลูก
ปิดไมค์ก่อน
เอานับก่อนค่ะนับน้องผู้หญิงนะคะคุณน้องผู้หญิง หรือว่าใครพร้อมก่อนก็ได้ แม่คะแม่นับก่อนค่ะ1 2 3ก่อนค่ะจะได้ขว้างพร้อมกันนะคะอ้าวพร้อมอย่าเพิ่งขว้างเย้ย
อืม
อย่าเพิ่งขว้างลูกไปเอามาใหม่ไปเอามาใหม่ อ้าวคุณจะนับให้นะ เด็กๆคนอื่นเตรียมพร้อมกับคู่แข่งไว้นะ กลับมา1 2 3ยิง
อืม
ใครชนะ ใครคะ คุณแม่หรือคุณลูกคะ ยังเล่นอยู่เลยอ่ะ
โอเค มีน้องมินาค่ะใครชนะคะ
อ๋อ
น้องมีนามาบอกสิใครตั้งใจ
ของมินาชนะค่ะ ของมินาไปไกลกว่าค่ะ
ใครไกลกว่าคะโอ้โหสวยจัง
มินาค่ะ
มินาเห็นไหมเห็นไหมเป็นเด็กก็ไปได้ค่ะจรวดสีสวยมากค่ะเดี๋ยวแข่งกันอีกรอบนึงนะคะเป็นขอ
เอ้ย เอ้ย มามินามา มาแล้ว
เก่งมากมินาเก่งมากค่ะลูกคุณแม่อย่าแขนยาวมากค่ะ
หนึ่งสอง สาม
ยังไงล่ะแพ้ลูกเลยลูกกินนมเยอะมีอีกไหมคะใครอยากแข่งไหม
มีมีตาแข่งอยู่ค่ะ
อ่ะมา
ค่ะ
เย้
แม่ย่อตัวเท่าลูกเลยนับค่ะแม่ขา
ตอบคุณครูดูมาหนึ่ง มินาเลยหนึ่ง
บีนับแม่
สองสามชู
เข้าห้องครัว
เข้าห้อง
มันไปแล้วอ่ะ
อ่ะพอแล้วลูกไป เดี๋ยวค่อยเล่นใหม่
ใหม่นะคะใหม่นะคะ1 2 3ปล่อยจรวดเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม
แม่ชนะ
อ้าวใครไกลกว่ากันใครคะคุณแม่
ทำไมหนูชนะ หนูชนะเหรอ หนูชนะ
<laughs> น้องมินตาบอกว่าหนูชนะค่ะ
ชนะอ้าวเด็กชนะอีกแล้วห้องคุณบีแข็งแรงเนอะ
โอเค
ขออีกคู่หนึ่งค่ะเด็กชายไม่กล้าสู้เด็กชายมาเร็วเป็นนักบินหน่อยแล้ว
มีไหม
โอ้บางคนเล่นด้านนอกบ้านนะคะดีมากนะคะจะได้ไกลๆ สงสัยเรื่องอีกคู่เดียวค่ะครูบีเพราะว่ามัน 10:04
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ โอเคค่ะคุณจุ๋ม
ค่ะไม่งั้นก็เดี๋ยวโชว์ผลงานก่อนดีไหมคะแล้วก็ระบายสีต่อนะคะ
ได้ค่ะเด็กๆโชว์ผลงาน ได้ค่ะ
เด็กๆคะ โชว์ผลงานให้ครูเห็นหน่อยสิคะชื่นใจชื่นใจนี่ของคุณครูบีมาแล้ว เดลต้ามินามีใครอีกคุณครูฝึกสอนมาไหมวันนี้ค่ะ
ได้ค่ะ
แล้วค่ะเดี๋ยวถ้าเหลือเวลานะคะครูบีขาให้น้องระบายสีเขียนชื่อนะคะวันนี้อยากให้ลองเขียน1/1ดูแบบนี้ค่ะ เด็กๆคะดู1/1หน่อยนะลูกวันนี้ที่ปีกของเรานะคะเราจะตั้งชื่อว่าเครื่องบิน 1/1นะคะ1/1 1 1 1 1เป็นห้องของเรานะคะแล้วอีกข้างหนึ่งเขียนชื่อ เด็กๆใช้ดินสอก็ได้นะคะฝึกใช้ดินสอเดี๋ยวเปิดเทอมมาแล้วอีกไม่กี่วันจะเปิดใช่ไหมคะครูบีเราจะได้ฝึกเขียนชื่อตอนเช้าเนาะนะนี่นะคะที่ปีกเขียนชื่อและ
ค่ะ
one one อ่ะแล้วก็มาเจอกับคุณครูจุ๋มใหม่สัปดาห์หน้านะคะขออนุญาตก่อนนะคะไปห้องครูแจ๋วแป๊บหนึ่งเอาแล้ว bye bye เด็กๆค่ะ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอคิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบเธอวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะโบกมือ bye bye
สวัสดี
สวัสดีคุณบีค่ะสวัสดีปอนสวัสดีคุณสอนลูกสวัสดีเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องกลัว
นะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน bye bye ค่ะลูก
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันสัปดาห์หน้าระบายสี
บ๊ายบายครับคุณครูครับ
พบกับครูบีก่อนนะพบกับครูบีทุกคนแล้วก็
บ๊ายบายครับคุณครู
หยุดก่อนหยุดก่อนอย่าเพิ่ง bye bye อย่าเพิ่ง bye bye หยุดฟังครูเวลาเก็บเครื่องบินแบบนี้
มัน แม่ จ้า
เก็บเครื่องบินแบบนี้นะคะอย่าเก็บแบบนี้เดี๋ยวเครื่องบินแบนแล้วไม่เก่งนะเครื่องบินไม่เก่งเลยต้องทำเครื่องบินให้แบนหุบแบบนี้นะคะใส่ในแฟ้มของครูบีนะคะ
จ้า
นะแล้วเดี๋ยวครูบีจะรายงานผลว่าเครื่องบินของเด็กอะยังสวยอยู่หัวมันปักแล้วหักไม่ว่ากันแต่ถ้าเครื่องบินใครไปตกตามพื้นทิ้งไว้แบบนี้แปลว่าไม่เก่งนะโอเคไหม bye bye จริงๆละ bye bye ค่ะ ขอบคุณคุณครูปอน
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ